สวัสดีครับ Apple ปล่อย iOS สิบหกจุดห้าจุดหนึ่ง ออกมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันต่อ เพื่อแก้ไขบั๊กสำคัญ และเพิ่มความปลอดภัยให้กับข้อมูลในเครื่องของเรา แนะนำให้อัปเดตกันครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบหกจุดห้าจุดหนึ่ง ตัวเต็ม ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับ iOS สิบหกจุดห้าจุดหนึ่ง รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบหกจุดห้า ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไง จะดีขึ้นหรือไม่ จะชวนอัปเดตแค่ไหน เราไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench หก ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบห้าจุดหกจุดหนึ่ง บน iPhone X ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core ลดลงเล็กน้อย ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยครับ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงเยอะเลยครับ ความเร็วโดยรวมลดลง iPhone X มีให้ลุ้นได้ตลอด ความเร็วเป็นแบบนี้ผลการทดสอบแบตเตอรี่จะเป็นยังไง เราไปทดสอบกันเลยครับ สำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone X ใช้จอภาพแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ หนึ่ง ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาที เพื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone X ปรากฏว่า iOS สิบหกจุดห้าจุดหนึ่ง ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึงที่ สองเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เทียบกับ iOS สิบหกจุดห้า ตัวเต็มได้ยากครับ เพราะทำไว้ดีสุดๆ แบตเตอรี่ดีเวอร์ๆ ไม่ลดลงเลย ยังคง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิม การอัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดห้าจุดหนึ่ง บน iPhone X ความเร็วโดยรวมลดลง แบตเตอรี่ก็ใช้เพิ่มขึ้น แต่ก็แนะนำให้อัปเดตกันนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับข้อมูลในเครื่องของเรา ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าครับ แต่ถ้ากังวลเรื่องความเร็วและแบตเตอรี่ ก็รอดูผลการทดสอบ iOS สิบหกจุดหก ตัวเต็มอีกทีก็ได้ อยู่ที่เราเลือกได้ว่าจะอัปเดตหรือไม่ iOS เวอร์ชันใหม่มาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมาทดสอบให้ทราบเลยครับ เพื่อนๆติดตามรีวิวและการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม พรุ่งนี้พบกันใหม่ สวัสดีครับ